ก็สวัสดีนะครับ สวัสดียามเย็นๆ นะครับ ในวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 3-4 วันแล้วครับ มันฝนตก มันฝนตกนะครับ มันฝนตก ก็คือมันอันนี้นะครับ มันฝนตกแล้วเราก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่มีงาน ฝนตกทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขตบ้านผมมันดินทราย อันนี้ก็ทำได้แล้วครับ ก็ผ่านมาประมาณ 3 วันแล้ว อันนี้พ่อปั่นนะครับ วันนี้มาคันเดียวครับ วันนี้มาคันเดียว ก็ปั่น 11 ไร่นะครับ ปั่น 11 ไร่ เพิ่งปั่นตอนบ่าย 3 นี่เองครับนี่ ดู อันนี้ปั่นตอนบ่าย 3 นะครับ ดูอะ เพิ่งปั่นตอนบ่าย 3 นี่ครับ ก็ผมเมื่อเช้า ตอนเช้าผมไปไถมานะครับ คือตอนเช้าไปไถมา ก็คือตอนเช้าผมไปไถมาก็ 30 ไร่นะครับ ตอนเช้า ก็ไถเฉพาะเจ้าที่เขาบอกให้ไถแหละครับ เพราะว่าเจ้าไหนเขาก็ยังไม่ให้ไถนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไปหากินนอกบ้านอยู่นะครับ อันนี้ไปหากินนอกหมู่บ้านอยู่ แต่อันนี้ในหมู่บ้านนะครับ นี่เจ้านี้ เพราะว่าเขารีบนะครับ เขารีบไถได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยแหละนี่ ก็เขารีบนะครับ ก็คือเขารีบ ผมก็เลยต้องมาปั่นให้เขานะครับ ก็คือตอนแรกเอา 36 มานะครับ แต่ 36 มันลูกหมากหลุดนะครับ ลูกหมากหลุดนะครับ ก็ต้องรอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ศูนย์ก็ปิดแล้วครับ ผมจะซื้อที่ศูนย์นะครับ ถามเขาแล้ว โทรไปเช็คราคานะครับ ก็อยู่ที่ 860 นะครับ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งของ L36 นะครับ L36 อันนี้ก็ L50 นะครับ DT นะครับตัวนี้ อันนี้พ่อผมปั่นนะครับ เกียร์ 2 นะครับ นี่เกียร์ 2 รอบ 2 แล้วครับ ปั่นสองรอบนะครับ คือเขตนี้ก็ปั่นสองรอบก็ 230 นะครับ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่เจ้า เจ้าไหนเขาก็ปั่น 205 208 ก็แล้วแต่เขาแล้วครับ เพราะว่าผมก็เอาแค่นี้เลย เขตอื่นเขามีแต่ เขตอื่นครับ บางเจ้าเขามีแต่ 600 นะครับ ไร่ละ 600 ไถปั่นนะครับ 600 ไถปั่น 600 นะครับ แต่ว่าของผมก็ 406 นะครับ 406 พอ เอาแค่นี้ครับ กินน้อยๆ ครับ แต่กินนานๆ สงสารคนที่ไม่มีนะครับ สงสารชาวนาที่เขาไม่ค่อยจะมีทุนนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆ สงสารทุกคนเลยครับ เพราะว่าข้าวมันราคาถูกนะครับ คือข้าวมันราคาถูก จริงๆก็ สงสารนะครับ ก็บางเจ้าก็เล่นไปโอ้โหไร่ละ600ปุ๋ยก็แพงครับ ปุ๋ยก็แพง ปุ๋ยก็แพง น้ำมันก็แพง แต่ว่า ค่าถ้าพูดถึงนะครับ ปุ๋ยก็แพง น้ำมันแพง ค่าไถก็แพง นี่ เจ้าอื่นที่เขาอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่าน้ำมันมันขึ้น ทีนี้ คือเขาจ้างบางเจ้าเขาจ้างคนขับนะครับ แต่บางเจ้าเขาคิดว่า ได้น้อยขาดทุน203จะได้อะไรเขามีแต่คนพูดนะครับว่า ปั่นไถปั่น460จะได้อะไร คือจริงๆมันได้นะครับ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ก็คือ ผมก็ได้อยู่นะครับ มันก็ไม่ได้ ขาดทุนเยอะนะครับ ไม่ได้ขาดทุนเลยเลย ได้กำไรด้วยซ้ำ ก็คือมันก็ส่งงวดได้อะ จริงๆ ถึงน้ำมันจะแพงแต่ว่า เราก็ทำราคาเดิม ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น เพราะว่า สงสารชาวนาที่ว่า ชาวนาเขาไม่บางเจ้าเขาไม่มีทุนนะครับ อันนี้ผมให้เซ็น ถึงปีหนึ่งเลยนะครับนี่ปีใหม่ผมปีใหม่อ่ะหลังปีใหม่เก็บเงินอ่ะเนี่ย ทุกเจ้าเลยผมทำทุกเจ้าเลยที่ผมไถอ่ะผมเก็บหลังปีใหม่หมดนะครับ คือแต่ถ้าเจ้าไหนก็คือปีชนปีอ่ะ ก็คือ ไถวันนี้จ่ายวันนี้แหละ ไถวันนี้จ่ายปีหน้าของวันนี้เนี่ยเจ้าไหนก็ บางคนก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนผมก็ไม่ได้ไปทวงเขาครับ ผมก็ไม่ได้ไปทวงเขาหรอกก็แล้วแต่เขา เขาก็บางเจ้าก็ไม่มีนะครับ เราก็ไม่ได้ว่าเขาดอกเนาะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แรงอยู่เนี่ยคันนี้เนี่ย แรงอยู่นะครับ แรงอยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้ แต่ว่าแรงสู้SP ไม่ได้นะครับ SP แรงกว่า โอ้วันนี้พ่อผมเมื่อวานพ่อผมไปซื้อปุ๋ยมาใส่มันนะครับ อย่างแพงเลยแหละ ปุ๋ยน่ะโอ้อย่างแพงเลยครับ ปีนี้แพงมาก นี่ก็เสร็จแล้วครับกินรอบข้างแล้ว กินข้างแล้วน่าจะเสร็จเลยกิน เพราะผมน่าจะกินรอบเดียวแล้ววะนี่ อันนี้พ่อปั่นคนเดียวนะครับ นี่เห็นไหม พ่อปั่นมาคนเดียวเลย ปั่นจะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกสามบิ่ง อีกสามบิ่งก็จะเสร็จแล้ว วันนี้ก็รวมๆ นะครับ รวมๆ วันนี้ก็ประมาณ 40 ไร่ครับ ที่ได้อยู่ 40 ไร่นะครับ ไถ 30 ปั่น 10 ไร่ ก็ได้อยู่ครับ 30 ไร่ ก็ชิวๆ นะครับ คันเดียวนะครับนี่ มาปั่นคันเดียว ถ้าปั่นสองคันเสร็จตั้งนานแล้วนี่ ก็คือผมไปบอกเจ้าของนา คือเขาไปบอกผมว่าวันนี้ เขาไปบอกผมว่า ปั่นพรุ่งนี้ นี่เขาบอกว่า เขามาถามผมว่าพรุ่งนี้ปั่นได้ไหม ผมว่าได้ครับ ปั่นพรุ่งนี้ ทีนี้ผมบอกเขาว่า เขาถามว่ารถกี่คัน ผมว่าสามคัน สามคันเขารีบมาหว่านข้าวเลยเนี่ย เขามาหว่านวันนี้ ผมบอกว่าสามคัน เขาเลยรีบมาหว่านข้าว ก็เลย เจ้าของเขาบอกว่า หว่านข้าวไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยปั่นพรุ่งนี้ แต่วิ่งไปบอกผมอยู่บ้านว่าหว่านข้าวแล้วเด้อ อ้าว ทีนี้พ่อผมก็ต้องรีบวิ่งมาปั่นนะครับ ดู เนี่ย ทีนี้พ่อผมก็ต้องรีบมาปั่นเลย เดือดร้อนเลย พ่อผมก็ต้องรีบมาปั่นนะครับ เพราะว่าก็เดี๋ยวมันฝนตกนะครับ เพราะว่าพายุมันเข้า ช่วงนี้พายุเข้านะครับ พายุเข้า ข้าวก็เข้าถึงวันที่ 16 หรือเปล่า พ่อผมบอก เดี๋ยวผมก็ต้องไปปั่นแทนพ่อนะครับ เพราะว่าพ่อก็ปั่นมาเยอะแล้ว ได้พ่อ ตุยหน่อย น้ำมันปั่นที่มาเซซัน น้ำมันมาเซที่ซัน พ่อว่าเราค่อยรอปั่นเช้านะครับ โอ้ยพ่อ พ่อเฒ่าเอ้ย ก็พ่อผมบอกว่าให้ปั่น รอปั่นเช้านะครับ รอปั่นเช้า แต่เราก็ ผมจะปั่นเลยนะครับ เพราะว่า จะลองไฟด้วยเนาะ ผมจะลองไฟผมนะครับ เพราะว่าไฟผมก็ลองติดมานะครับ ติดมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่ารถไม่รู้ติดมาทำไม รถไม่ได้ใช้งานกลางคืน นี่ แล้วก็ข้างหน้านะครับ สองดวง ไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายนะครับ จะปั่นเล่นๆก่อนสักรอบสองรอบ